สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลจ้า วันนี้ยายwandeeจะมารีวิวถนนสายบายพาส ตอน แต่ยังไม่มืดนะ ตอนเย็นอากาศโพเพ อากาศแต่ยังไม่มืด เรามาดูสองข้างทางกัน เดี๋ยวยายwandeeจะ ถือกล้องไปด้วยนะ แล้วค่อยๆขับไปรถ ตรงฟากนู้นก็จะเป็นวัดถ้ำพระ ตรงนู้นน่ะสองข้างทาง คนงานกำลังจะเลิกงาน เอาละยายwandeeจะให้ดูสองบรรยากาศ สองข้างทางเนาะ บางทีอาจจะไม่ได้ยินเสียงยายwandeeมั่งนะ แต่ก็ยายwandeeก็จะค่อยๆไป เนาะยายwandeeก็จะค่อยๆไป บางครั้งก็จะไม่ได้ยินเสียงยายwandeeหรอก เพราะว่ามันจะโต้ลม มันจะโต้ลมยายwandeeก็จะค่อยๆไปอยู่ โอเคนะคะ FC ไปกับยายwandeeนะคะ ค่อยๆไปค่ะ ค่ะ อันนี้คือ ตอนเย็นค่ะ ตอนเย็น เนี่ยก็จะ มีอากาศอย่างนี้แหละพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เนี่ยสองข้างทาง ยายwandeeจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ค่อยๆขับไป จะไม่ไปไวหรอก แต่วันนั้นคืนนั้น ไวหน่อย เพราะว่ากลัวฝนตกเนาะ อันนี้ก็ยายwandeeก็จะให้ดู บรรยากาศสองข้างทาง ดูไปเรื่อยๆนะคะ FC บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้แหละ บ้านนอกเราเนาะ อากาศดี ทิวทัศน์ก็สวยงาม ไม่มีมลภาวะเป็นพิษเนาะ แต่พักนี้คือไม่มีหมอกควันเชียงรายอ่ะ ไม่มีหมอกควันเพราะว่า ฝนได้ตกออกมา ฝนได้ตกลงมาเนาะ มันก็ไม่มีไฟป่าเนี่ยสองข้างทาง มี สวยงามมาก ทิวทัศน์สองข้างทาง เดี๋ยวเราไปดูตรงถนนเนาะ ถนนข้างบนนู่น ว่ามันจะสวยงามมากแค่ไหนเนาะ ดูไป FC <laughs> ดู บางครั้งก็จะได้ยินเสียงยายwandeeเนาะ บางครั้งก็จะไม่ได้ยินเพราะมันโต้ลมเรากำลังกลับบ้านไง ยายwandeeไปสวนมา ก็กำลังจะกลับบ้าน ก็มี รถ ที่เขากำลังกลับบ้านเนาะเลิกงานตอนเย็นอย่างเงี้ย ที่ไปทำงาน หลายๆที่ไกลๆ เขาก็จะหลบเลี่ยง เส้นในเมืองเนาะเขาเรียกงี้เนาะเส้นในเมืองหรือว่าเส้นตลาดนะ ก็จะมี คนมาออกกำลังกายข้างทางเนาะนี่แหละมันบรรยากาศมันก็จะเป็นอย่างนี้สวยงามมากดู FC แสงพระอาทิตย์จะส่องภูเขาเนี่ย ก็จะมีรถวิ่งสองข้างทางก็จะมี ไร่สับปะรดเนาะ สับปะรดเขาจะปลูก เหมือนขั้นบันไดอ่ะเนี่ย เป็นอย่างนี้ อันนี้คือสับปะรด นี่คือไร่สับปะรด เนี่ยคือไร่สับปะรด ก็จะปลูกสับปะรดข้างทาง เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นเนาะ FC บรรยากาศตอนเย็นตอน พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า สวยงามมาก ฝนก็ตั้งเค้ามานะ เนี่ย สวย สองข้างทาง นู่นเห็นไกลๆนู่นก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมเนาะ เดี๋ยวเราผ่านตรงนี้ไปก่อนเนาะ ขึ้นตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็เป็นทางลง ก็จะเป็นทางลง สวยงามพระอาทิตย์ จะเห็นชุมชน บ้าน สวยๆหลังใหญ่ๆบนดอยอย่างเงี้ย แต่ส่วนมากจะเป็นบ้านของ พวกบนดอยหรือว่า แถว ชนบทเขาจะเรียกบ้านคนบนดอยเนาะบางทีเขาก็จะเรียกตัวเองว่าคนบนดอย นี่แหละนู่นก็จะเห็นเป็นสี่แยกห้วยปลากั้ง ตรงนู้นก็จะเห็นเป็นสี่แยกห้วยปลากั้ง ถ้า FC สงสารยายวันเนาะก็ช่วยกด ไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ยายวันหน่อยนะคะที่ยายวันมาไลฟ์ให้ดูบรรยากาศค่ะ สวัสดีค่ะ